นั้นเรามา test รถกันนะฮะ เจ้า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อ่ะไม่ดิ ต้องเรียกนี่เนาะ Honda E Cut E หกห้าศูนย์ เออ ต้องเรียกว่าน้อง E หกห้าศูนย์ ไหนพี่ทำยังไงเอ่ยพี่ภูมิ
นะไม่ต้องแตะคลัตช์เลยสตาร์ทปกติ
อันนี้ปกติเลยใช่ไหม
เออใช่
อ่า
แล้วไม่ต้องแตะคลัตช์ก็เข้าเกียร์ได้เลย
ไม่ต้องกำ
เออไม่ต้องกำนะอ่าลองเข้าเลย
เฮ้ย
เอ้ยแน่
เฮ้ย อ้าวแล้วงี้ผมงัดสองก็ได้เหมือนกันเหรอ
เออใช่สองสามได้หมดขึ้นปุ๊บ
เฮ้ย
เห็นป่ะ
เออว่ะ
เออแล้วแบบว่าถ้ารู้ไม่ต้องกำ
แต่ถ้ากำก็คือปกติ
ปกติใช่แต่อย่าไปกำมัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่
ได้
ได้ได้ เฮ้ย
ระวังนะเอ้ยเป็นไงเป็นไง
เฮ้ย
รถแม่งโคตรตึงอ่ะ
เฮ้ย ตึงว่ะ โอ้โห เดี๋ยวก่อน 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 แป๊บนึง คือเรายังไม่ชินนะฮะ <laughs> กับกับตัว E E หกห้าศูนย์ เรียกน้อง E หกห้าศูนย์ก็ได้ อาจจะดูหยาบคายแต่ก็น้องน่ารัก เฮ้ย เยเท่ อ่าแล้วลอง เขาว่ายังไงก็ไม่ดับ เฮ้ย แต่แรงบิดมันแรงมากนะทุกคน เนี่ย คือเราต้องค่อยๆไหลนะ เห็นนะ เออ เฮ้ย มันแรง มัน มันแรงขึ้น มันแรงขึ้นนะ จริงๆมันคุมรอบ ถามว่ายากไหม อาจจะ ต้องลองฝึกอะทุกคน คือเราต้องลองฝึก เดี๋ยวเราเราเราลองลองลอง reverse เลนกลับแล้วกัน โอ้โห คือเนี่ยทุกคนคือถ้าใครเป็นมือใหม่อ่ะแบบไม่รู้เรื่องรถเลยก็ ขับได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองปิด traction ดูจะเป็นยังไงนะครับ อุ้ย เดี๋ยวนะ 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 อาจจะเป็นถนนเดี๋ยวขอว่อมย่างก่อน เราจะลองดูมันจะลอยลอยอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า โอ้ โอเค ถือว่าโอเคนะ Shifter ของศูนย์ตัวนี้เป็น up down นะครับ คือตบขึ้นตบลงได้เลย แล้วก็ smooth มาก นะครับ ตัวนี้ smooth มาก เราอาจจะหลุดหลุดลายๆหน่อยหลุดลายไปหน่อยแต่ว่ามันก็ถือว่า อาจจะยังไม่ชินเพราะว่าผมก็ผมเองเอาตรงก็ไม่ใช่สายสนามนะ เนี่ยเราลองพลิกโค้งพลิกซ้ายพลิกขวา ด้วยความที่อาจจะเป็นด้วยยางเดิมเราอาจจะยังไม่ชินยางนะครับ เพราะยางเดิมมันก็จะลื่นหน่อยๆนะครับแต่ถามว่าลื่นมากไหมก็ไม่ได้มากนะแต่ก็โอเคนะฮะอันนี้เราก็ลองดู balance นะครับ อ่าขึ้น balance นะครับ มัด อ่าขึ้นสะพานดูซิจะเป็นยังไงนะฮะขึ้นได้ไหม รอบต่ำๆนะอ่ารอบต่ำอ่ะปื๊ดค่อยๆขึ้น อ่า feel อันนี้คือผมขับแบบเหมือนคนมือใหม่ขับเลยเหมือนคนขับไม่เป็นอ่ะแต่ขับห้าศูนย์เออแต่ว่า เฮียตื่นเต้นว่ะ อ่ะแบบมือใหม่แบบมือใหม่จริงๆนะ เนี่ย feel คนมือใหม่ก็จะประมาณนี้แบบเก้งก้างเก้งก้างยังไม่ advance นะครับแต่ถ้าถามว่า คนที่ เขาเรียกว่า ยังไม่ชินหรือ
อยากอยากฟังรีวิวอะพี่เป็นไงบ้างครับนุ่มไหมพี่หรือ smooth
smooth smooth มาก
แล้วตัว Quick Shifter นี่พี่รู้สึกว่ามันมี
ฮะ
ช่องบ้างไหม
ยังยังไม่มีมันมันเตะแล้วมันปื๊ดปื๊ดปื๊ดไปเลย
ผมพยายามหาช่องแบบจุดข้อดีข้อเสียมันอยู่นะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอเลยอะพี่
ยังไม่เจอยังไม่เจอ
หนักไหมครับเบามากไหมพี่
เบาเบาพลิกง่ายอะไรง่าย
แล้ว character มันต่างกับตัว F เยอะไหมพี่
ก็ พอสมควรนะ
เอาไม่เหมือนกันนะครับ
มัน ความหมอบความใหญ่ของรถอะไรเงี้ยใช่บางทีององศาการมุมมอง อ่ะก็ประมาณนี้นะทุกคนถามว่า ถ้าแบบมือใหม่ก็ขี่กันง่ายเลยแล้วก็ถ้ามือ เก่ามือเก่าที่กำคลัตช์สายกำคลัตช์มาถามว่าชินไหมอาจจะยังไม่ชินนะถ้าถามตัวคนเองอาจจะยังไม่ชินเท่าไหร่แต่ว่า ตอบโจทย์ก็โอเคเวลาเราตบก็เนี่ยดูนะมือไม่ได้กำ ปึ๊บได้เลยเข้าเกียร์ว่างอ่ะสอง แล้วก็ออกสองออกสองได้เลย นะหรือว่าเนี่ยเนี่ยสาม แล้วก็ออกสามเลยแต่ว่าไม่แนะนำให้เข้าเกียร์สูงสูงสักเกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์หกเงี้ยไม่แนะนำให้ออกรอบต้นแบบนั้นเดี๋ยวคลัตช์มันจะไปมันจะลาโลก นะครับ ประมาณนี้นี่ Honda
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับติดใจปะ
โอ้ พวกพี่นี่เป็นสายแข่งกันหมดเลยครับ
ก็ไม่เชิงแข่งส่วนใหญ่ถ้าพี่เขาอ่ะพี่ภูมิจะเขาสายแข่ง
อ๋อของพี่ก็เป็นซ้อมเหรอครับ
แต่ว่า แต่ผมเขาเรียกว่าไงเราด้วยความที่เราเป็นพ่อค้าแล้วก็บวกกับที่เราอยู่กับรถมาทุกรุ่นแล้วอะ
อืม
พวกตัวพันอะไรเงี้ยเรามีมาหมดแล้วไง ใช่เราก็อาจจะแบบว่าตรงนี้เอ้ยไปดูเพราะว่า <laughs> อันนี้ก็น้องมือใหม่นะครับอาจจะยังไม่ชินกับคลัตช์ นะมามาเข้าเรื่องตรงนี้ นะครับ ย้ำเลย E หกห้าศูนย์เนี่ย <laughs> เรา E หกห้าศูนย์ ตัวนี้ถ้าล้มมาถามว่า ไม่มีปัญหา ถ้าสำหรับผมไม่มีปัญหา มันอาจจะถลอกเหมือนฝาเครื่องปกติแต่ว่าเราก็สามารถเคลียร์แลนได้นะครับเปลี่ยนฝาเปลี่ยนฟงเปลี่ยนฝาใหม่นะอันนี้เดี๋ยวผมเบิกมาหุ้มคาร์บอนเล่นดีกว่าหุ้มรอเผื่อมีคนออก E-Clutch มาใส่นี่เลยคาร์บอนตรง E-Clutch แล้วตรงนี้ก็เป็นโลโก้ Honda E-Clutch นะครับ แม่ ตื่นเต้นว่ะ ตื่นเต้นจริงๆนะครับทุกคน โอเคก็ขอฝากเพียงนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดี๋ยวไปเจอในกล้องอีกกล้องเนื้อกันนะอันนี้ก็ไปละ <laughs> bye bye กล้องนี้ละไว้เจอกัน นะฮะทุกคน บอกเลยโคตรเท่จระเข้ฟาดหางนะครับน้องๆมันเท่จริงๆนะ ใครเห็นก็ว่าสุดสุดเลยนะครับ
เออวะสงสัยต้องไปดูหน่อยนะ
สวยมากพี่ผมสวยอ่ะ
อืม
เบิ้ลทีนึงครับเบิ้ลเบิ้ล
ฮะจะเบิ้ลทำไม ตำรวจก็ด่าพอดี <laughs> จะเบิ้ลทำไม อยากไปแข่งรถเปล่า อยากไปแข่งรถเปล่า
เปล่าครับ
<laughs> อยากก็รีบตามพี่มาเลย
มีแค่เคสไอ
เฮ้ยเจ๊อะลงได้ จะลงไหมล่ะ
เค อาร์ ร้อยสิบอะนะ
เออ
ลงได้เหรอ
เออ ลงได้หมดแหละทุกคลาสอะถ้าเกิดตามรายการแข่งอะ
อันนี้อันนี้ตัวไหนอะพี่
ฮะ อะไร
นี่หกร้อยห้าสิบนะ
อะไร
นี่หกร้อย
เออ เออ
โอ้ยนี่อะ
มีปะวะ ในตลาดต้องมีบ้างแหละ เออ นี่ไง โอ้โห นี่มันดอก เอ้ย ดอกได้อยู่ ได้อยู่ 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 มีดอกอะไรบ้างวะ โอ้โห ดอกไม้เยอะจัง ทำไมดอกมันดูมันไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่เลยเฮ้ย ดอกดูเหมือนไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ อาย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 าโอ้โห เกือบเลย ดอกไม่ค่อยจะดูจะสวยเท่าไหร่เลย